อาชีพนักบินอวกาศนะครับ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะเนอะเพราะแบบมันก็ทั้งเท่ทั้งดูมีเกียรติแก่วงตระกูล หรือไม่ก็ขอแค่ให้เราได้ขึ้นไปเห็นโลกแบบจากในมุมสูงเนี่ยก็พอแล้วใช่ไหมครับ หากแต่ว่าเรื่องที่น้อยคนคงจะนึกถึงกันนะครับ ก็คือมุมมืดของการเป็นนักบินอวกาศยังไงล่ะครับ เพราะเพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าว่าไอการที่เราจะขึ้นไปบนอวกาศแต่ละครั้งเนี่ยนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะไปเดิมพันกับท่านยมบาลเลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายครั้งมากเลยนะครับ หลายครั้งเลยทีเดียวที่นักบินอวกาศเนี่ยเขาต้องเกือบตายในภารกิจต่างๆ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับ เพราะแบบไอ้เรื่องการไม่ประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเอามาพูดกันใช่ไหมบวกกับว่าในยุคที่ไอการแข่งขันการขึ้นไปบนอวกาศมันดุเดือดระหว่างโซเวียตกับสหรัฐเนี่ย แต่ละชาตินะครับก็คงไม่อยากให้ไอชาติคู่แข่งเนี่ยได้มาเห็นความล้มเหลวของตนเองหรอกนะครับ ดังนั้นเองไอเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยหลายๆทีมันก็จะถูกปิดบังเอาไว้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงฮะ เพราะรายการนี้รายการอะไร รายการอะไร รายการแอดรู้โลกรู้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ละ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ รายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆจากทั่วทุกมุมโลก ที่วันนี้เนี่ยแอดก็ได้รวบรวมเอาเรื่องราวเด็ดๆของผู้คนที่เขาได้เกือบขึ้นไปตายจากการที่เขาได้ไปเป็นนักบินอวกาศมาเล่ากันให้ฟังอย่างหนำใจกันเลยทีเดียวนะครับ ที่เรื่องราวเหล่านี้มันจะมีอะไรกันบ้าง เราก็มาไล่ฟังกันแบบไทม์ไลน์เลยดีกว่าครับ กับเรื่องแรกฮะ Project Mercury กับยาน Liberty เจ็ด ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะครับ โดยไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นโปรเจกต์แรกๆเลยขององค์กร NASA นะครับ ที่เขาพยายามจะหาคำตอบว่ามนุษย์เราเนี่ยจะสามารถขึ้นไปบนอวกาศแล้วกลับลงมาบนผืนโลกได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะครับ หลังจากที่โซเวียตได้ทำไปสำเร็จก่อนหน้านั้นในเดือนเมษายนของปีเดียวกันนะฮะ นั่นแหละครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมของปีนั้นเองนะครับ ทาง NASA เนี่ยก็เลยได้ส่งนักบินอวกาศที่มีชื่อว่า Virgil Grissom หรือชื่อเล่นว่าอาเฮียกัสนะครับ ได้ขึ้นไปท่องบนอวกาศเลยฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นภารกิจที่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยฮะ คือเฮียกัสของเราเนี่ยได้ขึ้นไปท่องบนอวกาศล่องลอยฉิวได้ประมาณสัก สิบห้า นาทีเลยนะครับ ก่อนที่เขาเนี่ยจะมีการนำเอายานกลับมายังผืนโลกฮะ หากแต่ว่าไอ้ความวายป่วงมันก็เหมือนก็จะมาเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าในตอนที่เขาจะส่งนักบินอวกาศกลับมายังโลกเนี่ยนะ มันก็ต้องส่งมาเป็นตัวยานเล็กๆที่มีลักษณะคล้ายๆกับระฆังใช่ไหมครับ หรือ เอ เค เอ ที่มาของชื่อยานลำนี้ว่า Liberty Bell หรือว่าระฆังสันติภาพเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอการทำหน้าที่ของตัวยานลำนี้นะครับก็คือมันจะนำเอานักบินอวกาศนะให้ตกลงมายังบริเวณมหาสมุทรก่อนครับแล้วนักบินเนี่ยก็จะต้องรออยู่ในตัวยานนั้นก่อนที่สหรัฐนะครับจะส่งเครื่องบินกู้ชีพไปเก็บนักบินออกมานักบินอวกาศเนี่ยถึงจะค่อยดึงสลักประตูให้มันเปิดออกมาได้ครับแต่ประเด็นก็คือไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรนะครับในระหว่างที่ตัวยานมันกำลังตกลงมาเนี่ยไอตัวสลักประตูของยานนะครับมันดันตูมระเบิดเปิดออกก่อนครับก็เลยส่งผลให้ตัวยานเนี่ยเป็นรูโบเลยนะครับแล้วทีนี้พอตัวยานมันเป็นรูโบแล้วมันมาตกลงน้ำเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปในตัวยานสิใช่ไหมครับนั่นแหละฮะพอถึงเวลานี้เนี่ยไอเฮียกัสผู้เป็นนักบินอวกาศในรอบนี้นะครับ ก็ถึงกับหน้าซีดเลยครับว่าเนี่ยเขาจะจมน้ำตายหรือเปล่าหรือว่าเขาจะต้องกลายไปเป็นอาหารของปลาฉลาม แต่ทว่าทันใดนั้นเองไอเฮียกัสของเราก็เหมือนกับจะได้ยินเสียงที่ทำให้เขาได้โล่งอกนะครับก็คือเสียงของเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจากทางสหรัฐเนี่ยที่ได้บินมาอยู่เหนือหัวเขาแล้วครับที่การทำงานของเจ้าหน้าที่เฮลิคอปเตอร์ในครั้งนี้ก็คือพวกเขานะครับจะนำเอาเชือกสลิงอะมาผูกติดกับตัวยานครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกู้ตัวยานกลับไปทั้งดุนนะครับแต่ชิชะครับพอเฮลิคอปเตอร์มันจะดึงตัวยานขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลับพบว่าอุ้ยทำไมตัวยานมันหนักอย่างนี้ล่ะซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นเพราะน้ำหนักของน้ำที่มันได้เข้าไปอยู่ในตัวยานแล้วหรือเปล่า นั่นแหละครับในที่สุดเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ครั้งนี้นะครับก็เลยต้องปล่อยให้เจ้าตัวยานระฆังเนี่ยจมลงไปในน้ำครับแต่ทว่าในรอบนี้เฮียกัสของเราก็รอดฮะถูกช่วยออกมาได้ก่อนซึ่งไอตัวยานดังกล่าวเนี่ยนะกว่ามันจะถูกกู้ได้ก็ว่ากันว่าต้องรอกันไปอีกเกือบสี่ทศวรรษเลยล่ะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะมีทางช่อง Discovery Channel ของสหรัฐนะครับเขาก็ได้มาลงทุนหาทีมงานหายานพาหนะอะไรพวกนี้ในการกู้ยานระฆังลำนั้นขึ้นมานะครับจนในที่สุด ไอยานระฆังลำดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเห็นผืนโลกอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมของปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับหรือว่า สามสิบแปด ปีพอดีเป๊ะเลยกับวันแรกที่ยานมาได้ถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศนะครับซึ่งประสบการณ์ของเฮียกัสในครั้งนี้เนี่ยก็ยังนับว่าไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ได้เกิดขึ้นบนผืนโลกใช่ไหมที่อย่างน้อยเฮียกัสเนี่ยก็ยังพอหายใจเอาออกซิเจนอะไรได้อยู่แต่ทว่ากับเหตุการณ์ต่อมานี่สิครับมันจะไม่ง่ายดายอย่างครั้งนี้เลยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่สองครับ เกือบกลายเป็นป่าปากกระเป้าในอวกาศ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหกห้า หรือว่า สี่ ปีหลังจากที่สหภาพโซเวียตหรือรัสเซียเก่าเนี่ยนะครับ ได้หักหน้าสหรัฐโดยการส่งอาเฮียยูริกาการินครับ ขึ้นไปเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ท่องอวกาศ ในตอนนั้นเองเนี่ยสหภาพโซเวียตนะครับก็มีโปรเจกต์ที่จะหักหน้าสหรัฐครั้งใหม่อีกแล้ว โดยเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะไปทำสิ่งที่เรียกว่า Space Walk นะครับ ก็คือเขาจะส่งคนขึ้นไปบนอวกาศนะ เสร็จแล้วก็ให้คนเนี่ยออกไปนอกตัวยานเลยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าไอ้รอบแรกที่เขาได้ส่งยูริกาการินขึ้นไปเนี่ยเขาส่งไปแค่เอายานไปบินบินวนๆแล้วก็กลับลงมาไง แต่ครานี้เนี่ยเขาจะให้นักบินอวกาศนะครับได้ออกไปนอกลำยานเลย เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามนุษย์เราเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตในอวกาศได้ ขอแค่มีเพียงชุดอวกาศที่เหมาะสมเท่านั้นแหละครับ และนั่นแหละเมื่อเดือนมีนาคมของปีนั่นเองนะครับ โซเวียตเนี่ยก็เลยได้ส่งยานอวกาศที่มีชื่อว่า Voskhod สอง นะครับ ขึ้นไปกับนักบินอวกาศสองนายที่มีชื่อว่าพาเวลกับอเล็กเซเลโอนอฟเลย ซึ่งไอเฮียคนแรกนะไม่ไม่ต้องไปจำชื่อเขาหรอกนะครับ เพราะเขาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในเรื่องราวตอนนี้ แต่ว่าเฮียอเล็กเซนี่สิครับ ที่เขาเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นผู้กล้าคนแรกของโลกนะครับ ที่จะต้องออกจากตัวยานอวกาศไปเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีดังกล่าวนี้ โดยไอการกระทำครั้งนี้นะครับก็คือเฮียอเล็กเซเนี่ยจะต้องออกไปนอกยานโดยมีชุดอวกาศพร้อมกับสายเคเบิลขนาดยาว ห้า เมตรนะครับ เชื่อมติดต่อกับตัวเขาอยู่ ให้เขาได้ไปลอยในอวกาศเท้งเต้งอยู่สักประมาณ สิบ นาทีกว่าๆได้นะฮะ แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาในยานกัน ซึ่งไอตอนที่เขาได้ทำอย่างนั้นเนี่ยชาวโซเวียตต่างๆนะครับก็ต่างน่าระลื่นเลยเพราะแบบ <laughs> ฮ่านี่ข้าโซเวียตสามารถหักหน้าอเมริกาได้อีกรอบแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งความคิดของเพื่อนๆในตอนนี้เนี่ยก็คงจะแบบครอบครัวของเฮียอเล็กเซเนี่ยก็คงจะต้องดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเขาด้วยอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมที่แบบเขาได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ หนำซ้ำก็ยังได้กลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ออกไปนอกยานอวกาศอีกด้วย แต่ทว่าเปล่าเลยครับ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนจะมีบทสัมภาษณ์ในภายหลังด้วยนะว่า ในตอนที่เฮียอเล็กเซของเราได้ออกไปนอกตัวยานนะครับ ครอบครัวของเขาเนี่ยก็กลับไม่พอใจมากครับ ขนาดถึงกับบอกเลยว่านี่โซเวียตมันกำลังจะทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ย มันจะส่งเอาคนของครอบครัวเขาไปตายหรือไง เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ มันก็ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ คือแบบอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ไอชุดอวกาศธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถปกป้องร่างกายคนในตอนที่ไปอยู่ในอวกาศได้เหมือนกับยานอวกาศนะฮะ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็หมายถึงว่าเฮียอเล็กเซจะต้องตายกับตายนะครับ และก็นั่นแหละฮะหลังจากที่เฮียอเล็กเซได้กลับลงมายังผืนโลกเนี่ย มันก็ได้มีเรื่องราวที่เขาเกือบจะเอาตัวไม่รอดในภารกิจนี้นะครับได้ถูกเผยออกมาที่เนื้อหาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณว่าในขณะที่เฮียแกได้ลอยตัวอยู่นอกยานนะครับอยู่ๆไอ้ชุดอวกาศที่เฮียใส่นี่แหละมันก็เกิดอาการพองลมขึ้นมาครับคือพองจนตัวเฮียอเล็กเซเนี่ยแทบจะขยับร่างกายไปไหนไม่ได้เลยฮะซึ่งไอสาเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมาจากด้วยปัญหาของความดันแล้วก็สภาพไร้ออกซิเจนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่นั่นแหละครับมันก็ทำให้ตัวเฮียอเล็กเซในตอนนั้นเนี่ยอึดอัดแล้วก็มีคำถามขึ้นมาอย่างแรกเลยว่าเขาจะตายไหมเนี่ยเขาจะทำยังไงดีล่ะเพราะเหมือนกับว่าไอออกซิเจนที่อยู่ในเสื้ออวกาศของเฮียแกนะครับมันจะสามารถให้เขาเนี่ยอยู่นอกยานอวกาศได้ประมาณหลักสิบนาทีเท่านั้นเองที่ถ้าหมดไปจากนั้นแล้วก็เฮียแกนะครับก็ม่องไปเลยฮะ ดังนั้นเองสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮียอเล็กเซนะครับก็เลยได้ตัดสินใจลองเสี่ยงดูครับกดลดความดันในเสื้อของเขาดูที่มันเหมือนจะเป็นการทำให้ไอ้เสื้อที่พองเนี่ยมันได้ยุบลงนะครับ เพื่อที่ว่าตัวเฮียแกเนี่ยจะสามารถมีขนาดเล็กแล้วก็มุดเข้าไปในรูยานได้นะฮะซึ่งก็นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากนะเนื่องจากว่ากว่าที่เฮียแกจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ทั้งหมดและเข้ามาในตัวยานนะครับก็ว่ากันว่ามันเหลือออกซิเจนอยู่ในเสื้อของเฮียแกเนี่ย เพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับคือหวุดหวิดใกล้ตายมากเลยทีเดียวแต่ทว่าความวายป่วงของโปรเจกต์มันยังไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับเพราะเหมือนกับหลังจากที่เฮียแกได้เข้ามาในตัวยานและจะเอายานกลับมายังโลกใช่ไหม นักบินอวกาศทั้งสองเนี่ยก็พบว่าระบบ autopilot ของยานอวกาศนะครับมันดันเจ๊งขึ้นมาอีกซะงั้นฮะมันก็เลยได้ทำให้นักบินทั้งสองเนี่ยต้องทุลักทุเลใช้ skill ที่ตัวเองมีมาทั้งหมดนะฮะในการพยายามขับยานกลับมาบนโลกครับคือตุปัดตุเป๋ไปตกที่ไหนก็ไม่รู้ตุ้มนะครับที่พอมาถึงเนี่ยทางฝั่งโซเวียตก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ตัวยานเนี่ยมันตกลงมาบนโลกตรงไหนคือจริงๆแล้วมันจะเป็นระยะทางประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรจากที่เขาได้มีการกำหนดจุดลงยานเอาไว้นะฮะนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้นักบินทั้งสองเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่หิมะไร้ผู้คนไปกว่าอีกสองวันเลยนะครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะได้มาถูกพบเจอโดยนักสกีที่เดินผ่านมาแถวนั้นแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ได้ครับซึ่งเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภารกิจนี้นะครับก็คือมันเป็นภารกิจแรกฮะที่โซเวียตเนี่ย เขาได้เอาปืนขึ้นไปบนอวกาศด้วยนะที่สาเหตุมันก็ไม่ได้มาจากว่าเขาโหดสลัดโซเวียตอะไรสมชื่อนะครับแต่มันมาจากที่ว่าเวลาโซเวียตเนี่ยเขาจะได้เอายานลงมาบนโลกนะเขาจะไม่ได้เอายานลงมาบนทะเลอะไรเหมือนกับที่สหรัฐอเมริกาทำไงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการไปลงยังในป่าหิมะทางแถบไซบีเรียอะไรแบบนี้นั่นแหละที่เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในป่าโหดสลัดของโซเวียตเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ครับ มันก็มีพวกหมีพวกหมาป่าอะไรที่ดุร้ายใช่ไหมนั่นแหละครับไอการที่นักบินอวกาศโซเวียตต้องพกปืนขึ้นไปบนยานอวกาศด้วยเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของการป้องกันตัวในระหว่างที่เขาได้กลับมาในประการชนี้เนี่ยแหละซึ่งอันนี้เองก็เหมือนกับจะเข้ากับเคสของอาเฮียสองนายนี่เลยเพราะว่าเฮียแกนะครับต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าโซเวียตเป็นระยะเวลากว่าสองวันครับ แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่โซเวียตได้ฉลองเรื่องราวความสำเร็จของการ Space Walk ของเขาได้สำเร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับจะทำให้อเมริกาในรอบนี้เนี่ยต้องรีบพัฒนาโปรเจกต์ขึ้นมาเพื่อกู้ความเป็นเจ้าโลกคืนมาเลยครับเพราะเหมือนกับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาในโซเวียตก็นำอเมริกาไปก่อนหนึ่งก้าวเลย แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่เร่งเครื่องมากเกินไปของอเมริกามันก็เลยได้ทำให้เกิดความวิบัติขึ้นมาในภารกิจต่อมาเลยนั่นก็คือภารกิจของยาน Gemini แปด ในปีต่อมานะครับนั่นคือในเดือนมีนาคมของปี หนึ่งเก้าหกหก เนี่ยที่ตอนนั้นนะครับทางการสหรัฐก็เหมือนจะส่งนักบินอวกาศน้องใหม่สองคนขึ้นไปฮะที่มีนามว่าเดวิดสกอตกับ Neil Armstrong ใช่ฮะ Neil Armstrong คนนั้นแหละที่ในเวลาต่อมาเขาจะมาสร้างชื่อให้กับชาวโลกในฐานะของมนุษย์คนแรกที่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์บุหลันลอยเลื่อนนะครับผม หากแต่ว่าก่อนจะไปถึงเวลานั้นเนี่ยเฮีย Neil Armstrong ของเรานะครับก็ต้องมาผ่านกับประสบการณ์การเสี่ยงตายครั้งนี้ก่อนครับผม ที่เนื้อหาเนี่ยก็จะมีว่าในตอนนั้นเองนะครับสหรัฐเขาก็ต้องการที่จะส่งยานขึ้นไปประสานกันในอวกาศนะครับซึ่งมันก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนกับเตรียมการจะส่งยานในรอบต่อไปเพื่อจะขึ้นไปยังดวงรัชนีกรจริงๆเนี่ยแหละที่ไอ้โปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับตอนแรกๆซึ่งมันไปเทียบท่าเอายานสองลำมาต่อกันเนี่ยมันก็เทียบท่าได้แบบสวยงามมากเลยครับจนทำให้พนักงานในห้องควบคุมของสหรัฐเนี่ยก็ต่างเฮกันใหญ่เลยฮะก่อนที่ในเวลาต่อมามันก็จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ ก็คืออยู่ๆไอ้ตัวยานอวกาศที่มันได้มาจอดติดกันอยู่สองลำเนี่ยก็เกิดหมุนติ้วในอวกาศแบบควบคุมกันไม่ได้เลยนะครับคือมันติ้วติ้วติ้วแบบทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบปิดระบบการขับเคลื่อนยานเลยเผื่อที่ว่าตัวยานนะครับมันจะได้หยุดหมุนอะไรบ้าง หากแต่ว่าเปล่าเลยฮะพอระบบการควบคุมได้ปิดลงเนี่ยไอ้ตัวยานนะครับมันกลับหมุนติ้วหนักขึ้นมากกว่าเดิมอีกคือหมุนติ้วจนกระทั่งนักบินอวกาศที่อยู่ในนั้นนะครับแทบจะเป็นลมตามืดตามัวกันแล้วคือจากคำสัมภาษณ์ของนักบินทั้งสองตอนที่เขาได้ลงมานะครับพวกเขาบอกว่าสายตาพวกเขาในตอนนั้นเนี่ยมันได้เบลอพร่ามัวจนกระทั่งมองอะไรไม่รู้เรื่องไปหมดเลยละครับผม ที่ถ้าหากใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกแบบนี้ละกันนะครับว่ามันก็เหมือนกับตอนที่เราได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นอะไรในสวนสนุกนะที่มันก็แบบเหวี่ยงแรงมากจนกระทั่งเราจะฮากแตกฮากแตนเลยนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยละครับผม และในเวลานั้นเองมันก็เลยได้ทำให้ทางนักบินอวกาศนะครับเขาต้องตัดสินใจดึงไอ้ตัวยานสองลำที่มันไปต่อกันแล้วนะให้มันได้แยกออกมาครับหากแต่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับพอเขาถอดตัวยานเหลือออกมาตัวเดียวเนี่ยไอ้ตัวยานเล็กๆที่นักบินอวกาศทั้งสองได้อยู่นะครับมันก็ยิ่งกลับทวีเพิ่มความหมุนแรงขึ้นไปอีก โดยจากบันทึกที่เขาได้เขียนมานะครับเขาบอกว่าไอ้รอบนี้เนี่ยมันเป็นการหมุนที่แบบหนึ่งรอบมีระยะเวลาความเร็วเท่ากับหนึ่งวินาทีนะครับคือถ้าเป็นแอดเนี่ยแอดฮักแตกฮักแตนตายไปบนยานแล้วนะแต่ทว่าไม่ใช่กับเฮีย Neil Armstrong ของเรานะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเฮียแกจะได้ร้องตะโกนขึ้นมาครับว่าเราทำสำเร็จแล้วเราได้พิสูจน์แล้วพิสูจน์อะไรล่ะนักบินอีกคนนึงก็ถามขึ้นมานะครับก็พิสูจน์ว่าไอ้แว่นตาออปตัสรุ่นฮูเวอร์ สองจุดศูนย์ ที่มันทำมาจากโลหะนิทินอลแบบเดียวกันกับที่มันใช้ได้ผลิตหัวรบยิงสู่อวกาศเนี่ยมันได้คงทนแล้วก็สามารถบิดงอคืนรูปได้เนี่ยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็งดูสิถึงแม้ว่าตัวยานมันจะเหวี่ยงเอาแว่นไปชนโป๊กปากอะไรขนาดนั้นชนซ้ายชนขวายังไงก็ตามนะแว่นมันก็กลับมาคืนรูปได้อยู่เลยนี่นะข้าคิดไม่ผิดจริงๆที่ข้าได้ไปซื้อตัวแว่นนี้มาจากลิงก์ด้านล่างข้างใต้คำบรรยายของไอ้เพจอะไรนะไอ้ที่มันมีแมวสีชมพูชอบมาเล่าเรื่องอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าเจ้าเพื่อนนักบินอวกาศถ้าหากเจ้าอยากได้แว่นรุ่นใหม่แบบนี้บ้างแล้วก็เจ้าไปซื้อได้นะข้ามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยโค้ด FNDiary นะอย่าลืมเอาไปใช้กันนะ ซึ่งเมื่อพูดจบดังนั้นนะครับเสียงโป๊กมันก็ลั่นขึ้นมาบนกระบาลของเฮีย Neil Armstrong เลยครับเพราะว่าไอ้เพื่อนนักบินอวกาศนี่ก็ได้โบกหัวไปแล้วก็บอกว่านี่มันใช้เวลาจะมา hard sell กันอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ยานเรากำลังจะหมุนติ้วข้าจะฮากแตกฮากแตนจนทนอะไรไม่ไหวแล้วเองเนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิเฮียนิวของเรานะครับก็เลยได้แบบอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็มีไอเดียเสี่ยงๆอย่างหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือไอการที่เขาจะหยุดยานให้มันหมุนในรอบนี้เนี่ยก็มีวิธีเดียวครับคือเฮียแกเนี่ยจะต้องใช้ไอ้เครื่องขับดันขนาดใหญ่นะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจว่าไอ้เครื่องนี้มันเอาไว้ทำหน้าที่อะไรนะครับก็ช่างมันเถอะครับแต่เอาเป็นว่า มันจะเป็นเครื่องที่กฎของนักบินอวกาศนะได้ระบุเอาไว้ว่า ไอการจะใช้มันได้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ตอนที่จะส่งยานกลับเข้าไปยังโลกเท่านั้นนะครับเพราะเหมือนกับว่าถ้าใช้ไปแล้วรอบหนึ่งพลังงานมันหมดมนุษย์อวกาศก็จะไม่สามารถบินกลับโลกได้ประมาณนั้นเถอะนั่นแหละฮะเฮียนิวในตอนนั้นเนี่ยก็เลยต้องตัดสินใจเลยว่าเขาจะจบโปรเจกต์นี้ลงไหมหรือว่าเขาจะยอมเสี่ยงตายเพื่อให้โปรเจกต์มันสำเร็จต่อนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเฮียแกก็ไม่เลือกเสี่ยงตายครับเขาก็เลยไปกดเปิดใช้เจ้าเครื่องนี้แหละซึ่ง มันก็ทำให้ไอตัวยานนะครับมันสามารถกลับมาควบคุมได้ใหม่คือไม่หมุนละแล้วก็สามารถนำทั้งตัวเฮียนีลแล้วก็เพื่อนของเฮียแกนะครับกลับลงมาบนโลกได้คือมาลงยังบนมหาสมุทรซึ่งด้วยความเก่งกาจของเฮียนิวในครั้งนี้แหละครับมันก็เลยทำให้เฮียแกนะครับได้ถูกรับเลือกในอีกไม่กี่ปีต่อมาที่เขาจะขึ้นไปเยือนบนดวงจันทร์แต่ทว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยเรามาฟังกันกับอีกหนึ่งเรื่องซวยที่ได้เกิดขึ้นมาในหกเดือนถัดจากนั้นดีกว่าฮะที่รอบนี้เนี่ยเราก็หมุนกันมาอีกแล้วกับทางของโซเวียตนะครับกับภารกิจยานอวกาศโซยุสสี่และโซยุสห้าของโซเวียตนะครับที่เนื้อหาในภารกิจครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ว่าทางโซเวียตนะครับเขาก็เหมือนกับจะส่งยานทั้งสองเนี่ยขึ้นไปโคจรบนอวกาศให้ได้ต่อกันเหมือนกับที่อเมริกาได้ทำกับยานเจมินายแปดเมื่อกี้เนี่ยแหละครับโดยการที่โซยุสที่สี่นะครับจะถูกส่งขึ้นไปก่อนโดยมีนักบินอยู่หนึ่งคน ตามตัวยานโซยุสห้าที่จะถูกส่งขึ้นในวันต่อมาพร้อมกับนักบินอวกาศอีกสามคนนะครับซึ่งสาเหตุที่จำนวนนักบินเนี่ยมันต้องแตกต่างกันสองลำนะครับก็เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยพี่โซเวียตแกกะจะโชว์เทพอีกแล้วครับก็คือรอบที่แล้วที่เขาได้ส่งอเล็กเซขึ้นไปโชว์ว่านักบินอวกาศของเขาเนี่ยสามารถออกไปใช้ชีวิตอยู่นอกยานอวกาศได้เป็นคนแรกของโลกใช่ไหมครานี้เนี่ยไม่ใช่แค่ออกไปเท่านั้นนะฮะแต่เขาเนี่ยจะส่งนักบินอวกาศให้ออกไปนอกยานแล้วก็ไต่ไต่ไต่จากตัวยานหนึ่งนะครับให้ไปลงอีกตัวยานหนึ่งได้เลยทีเดียวนั่นแหละครับผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ายานลำแรกเนี่ยมันต้องมีนักบินน้อยกว่าเพื่อที่ว่าเขาจะเอานักบินอีกยานลำหนึ่งเนี่ยถ่ายเทเข้าไปอยู่ได้นั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับโซเวียตเนี่ยก็เหมือนกับจะมีการออกแบบเสื้ออวกาศอัปเกรดให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมด้วยก็คือรอบที่แล้วที่เฮียแกส่งอเล็กเซขึ้นไปเนี่ยอเล็กเซเกือบจะไปพองตายในอวกาศยังจำได้ไหม นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ชุดของนักบินอวกาศในรอบนี้นะครับมันมีความปลอดภัยจริงๆหากแต่ว่าไอ้ปัญหารอบนี้เนี่ยมันดันไม่ได้มาเกิดขึ้นกับเสื้อนักบินอวกาศนะสิแต่ว่ามันดันมาเกิดขึ้นกับตัวยานแทนครับนั่นก็คือไอ้ตัวยานโซยุสห้าที่ได้ถูกส่งขึ้นไปในคราหลังนั่นเองซึ่งตัวเอกในเรื่องราวการเสี่ยงตายของเราในครั้งนี้นะครับก็จะมีนามว่าอาเฮียบอริสโวลินอฟ ที่เฮียแกก็แบบแหมแอดจะเรียกได้ไหมว่าเกิดมานี่ก็มีดวงซวยกับการขึ้นไปบินบนท้องอวกาศเสียเหลือเกินเพราะว่าก่อนหน้าที่เฮียแกจะได้มาปฏิบัติภารกิจในโปรเจกต์นี้นะครับก็เหมือนกับอาเฮียบอริสแกเนี่ยจะเจอกับโชคไม่ดีมาอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวนั่นก็คือครั้งแรกนะครับที่เฮียแกเนี่ยก็เหมือนจะถูกรับเลือกให้ได้เป็นนักบินอวกาศจะขึ้นไปบินอยู่กับยูริกาการินหรือว่ามนุษย์คนแรกที่ได้ขึ้นไปบนอวกาศแล้วนะครับ หากแต่ว่าตอนก่อนที่เฮียแกจะขึ้นไปบินเนี่ย มันก็เหมือนกับจะมีปัญหาดราม่าทางการเมืองแล้วก็เชื้อชาตินิดหน่อยเกิดขึ้นมาครับก็คือเหมือนกับว่าเฮียแกเนี่ยมีเชื้อชาติเป็นยิวแล้วเขาก็มีปัญหาอะไรไม่รู้เขาก็เลยได้ตัดตัวเฮียแกไม่ให้ขึ้นไปบินในรอบนั้นนะครับผมส่วนครั้งที่สองก็คือเฮียแกเนี่ย ก็ได้ถูกรับเลือกให้ขึ้นไปบินบนอวกาศอีกแล้วครับ แต่ทว่าสิบวันก่อนที่มันจะมีกำหนดการส่งยานขึ้นไปนะครับมันก็ดันมีนักบินอวกาศในทีมเดียวกับเฮียแกเนี่ยดันมาล้มตายไปเสียก่อนครับโปรเจกต์การขึ้นไปบินบนอวกาศของเฮียแกเนี่ยก็เลยล่มไปเลยซึ่งฟังดูเผินๆมันก็ดูเหมือนกับจะแย่แล้วใช่ไหมครับแต่ทว่ามันก็ยังไม่แย่เท่ากับสิ่งที่เฮียบอริสของเราเนี่ยจะได้เจอกับในรอบของยานโซยุสห้ารอบนี้หรอกครับที่เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าหลังจากที่ยานโซยุสห้าได้ถูกส่งขึ้นไปต่อยานกันสำเร็จแล้วเขาก็มีการขนถ่ายนักบินอวกาศอะไรเพื่ออวดสหรัฐแล้วนะครับ มันก็ต้องมีการนำเอายานกลับมายังโลกใช่ไหมที่ไอ้สองคนแรกที่ได้ไปกับเฮียบอริสในตอนนี้เนี่ยก็รอดแล้วครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่ในยานโซยุสสี่กันหมดแล้วก็ขับกลับโลกไปแล้วครับ ทิ้งให้ไอเฮียบอริสของเราเนี่ยเป็นคนเดียวนะฮะที่ต้องควบคุมยานโซยุสห้าเนี่ยอยู่ในวงโคจรต่อไปอีกสักระยะก่อนที่จะขับกลับมายังโลกเนี่ยแหละฮะแล้วก็เป็นเอเวลานั่นแหละที่เรื่องบรรลัยมันได้เกิดขึ้นเลย ที่เหตุการณ์เรื่องนี้แบบละเอียดนะครับเอาจริงๆก็ยังไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนนะเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ทางโซเวียตนะครับเขาได้เก็บเป็นความลับอย่างยาวนานครับเนื่องจากอย่างที่บอกในตอนแรกนะมันมีการแข่งขันกันกับสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เขาได้รู้ถึงความผิดพลาดอะไรแบบนี้ไงดังนั้นเองพอข้อมูลที่ไม่ได้ถูกมาเปิดเผยในภายหลังนะครับก็เลยอาจจะมีอะไรที่ตกตกหล่นหล่นไปบ้างแต่เอาเป็นว่าเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้ครับ คือในระหว่างที่ตัวยานโซยุสห้าเนี่ยกำลังถูกส่งกลับมาที่โลกนะครับ อยู่ๆเนี่ยตัวยานมันก็ได้เสียดสีกับชั้นบรรยากาศครับจนกระทั่งมันได้เกิดเป็นไฟลุกพึบขึ้นรอบๆตัวยานโซยุสห้าเลยและยานโซยุสห้านะครับก็สูญเสียการควบคุมด้วยจนทำให้ตัวยานเนี่ยหมุนติ้ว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 อีกแล้วเลยครับเนี่ยมันก็เลยทำให้เฮียบอริสของเรานะครับเกือบจะมีอาการฮากแตกฮากแตนอีกแล้วครับดังนั้นเองสิ่งที่เฮียบอริสได้ทำตอนนั้นเนี่ยก็คือปลดในส่วนตัวตูดของยานออกครับเพื่อที่ว่าจะให้ยานเนี่ยมันสามารถกลับมาควบคุมได้ซึ่งมันก็สามารถควบคุมได้จริงนะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวยานมันจะหยุดหมุนเนี่ยเฮียบอริสนะครับก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะรอดตายได้นะครับเนื่องจากเพื่อนๆลองนึกภาพนี้ดูสิว่าไอตอนที่นักบินอวกาศเขาได้มองออกไปข้างนอกหน้าต่างยานเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นอย่างเดียวนะครับก็คือไฟเนี่ยที่มันได้ลุกพรึบขึ้นมาอยู่รอบๆตัวยานเขานะครับคือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะโดนไฟไหม้อะไรตายในตัวยานก่อนหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านั้นเองเอาจริงๆมันก็มีนักบินโซเวียตเนี่ยที่ได้ถูกตายเพราะโดนเผาไหม้แบบนี้ไปแล้วนะครับผมดังนั้นเอง ความรู้สึกของหลายๆคนในตอนนั้นก็คงจะเป็นแบบเราควรจะเขียนพินัยกรรมลาตายอะไรตอนนี้เลยดีไหมนะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับ ก็คือเรื่องที่อาเฮียบอริสของเราเหมือนกับจะทำนะครับ ก็คือเขาเนี่ยได้หยิบเครื่องเขียนอะไรของเขาขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นเอาไว้หมดเลยนะ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรสำหรับนักบินอวกาศในรุ่นหลัง ที่จะได้มาอ่านบันทึกอันนี้ของเขาไว้นะครับ ที่หลังจากเขียนเสร็จเนี่ยเฮียบอริสนะครับก็ได้ทำการเก็บบันทึกอันนี้เอาไว้เอาในโซนที่แบบปลอดภัยมากๆอ่ะคือเป็นโซนที่แบบถ้าหากเครื่องมันตกลงไปตู้มบนพื้นดินแล้วเขาก็หวังว่าไอ้บันทึกนี้นะครับมันจะไม่ได้ถูกทำลายไปนั่นแหละฮะพอเฮียแกทำแบบนี้เสร็จเนี่ยแกก็เริ่มทำมือพระบิดาพระบุตรพระจิตละเตรียมว่าถ้าหากมันไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ยเฮียแกก็จะไปเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับหากแต่ว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นจริงครับคือมันตกไปตุ้มแล้วเฮียแกเนี่ยดันรอดแต่ว่าไม่ได้รอดแบบธรรมดานะคือเหมือนกับว่าไอ้ความเร็วของการตกลงไปตัวยานเนี่ยมันเป็นความเร็วที่เฮียแกเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะครับคือก็ตกตุ้มลงไปแล้วก็เอาเหวี่ยงหน้าเฮียแกเนี่ยไปฟาดกับแผงควบคุมเลยจนว่ากันว่ากรามของเฮียบอริสในตอนนั้นนะครับได้ถูกกระแทกแตกออกจากกะโหลกกันเลยทีเดียวโอ้ยสยองมาก และนอกจากนั้นเองถึงแม้ว่าตัวยานมันจะตกลงมาบนพื้นได้แล้วนะครับเฮียบอริสแกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะออกไปจากนอกยานได้หรือเปล่าเพราะว่าอุณหภูมิของภายนอกยานในตอนนั้นนะครับมันก็หนาวเป็นติดลบสี่สิบกันเลยทีเดียวที่อันนี้อาจจะไม่ได้ว่ามันสี่สิบเซลเซียสหรือสี่สิบฟาเรนไฮต์นะแต่ไม่ว่าจะสี่สิบอะไรก็ตามเนี่ยมันก็คืออากาศแบบที่หนาวจนกระทั่งเยี่ยวออกมาแล้วเยี่ยวมันกลายเป็นน้ำแข็งได้นะครับแล้วประเด็นก็คือเสื้อของเฮียบอริสในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเสื้อนักบินอวกาศที่มันไม่ได้มีการป้องกันความหนาวอะไรในที่โหดสลัดของโซเวียตด้วยนะนั่นแหละเฮียแกก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่ในตัวยานสักพักหนึ่งก่อนที่เฮียแกจะคิดว่าไม่ได้แล้ววะใช้ชีวิตอยู่ในยานแบบนี้ต่อไปถ้าไม่มีใครมาหาเฮียแกเจอเนี่ยเฮียแกจะต้องตายแน่ๆเลยดังนั้นเองเฮียแกก็เลยเสี่ยงชีวิตในการเดินออกจากนอกยานไปเพื่อพยายามหาว่าในบริเวณนั้นเนี่ยจะมีชาวบ้านหน้าไหนอยู่หรือเปล่าซึ่งก็เหมือนกับพระเจ้าจะอวยพรนะครับเพราะเฮียแกเนี่ยก็ได้ไปเจอกระท่อมเล็กๆของชาวบ้านแถวนั้นอยู่จริงๆเฮียแกเนี่ยก็เลยได้พุ่งเข้าไปในกระท่อมหาชาวบ้านหลังนั้นเลยนะครับพร้อมกับพูดประโยคแรกขึ้นมาว่า บุหรี่บุหรี่อยู่ไหนคือเฮียแกเนี่ยคงจะเครียดมากนะฮะจากประสบการณ์การเสี่ยงตายมาแบบนี้ซึ่งนั่นแหละหลังจากที่ภารกิจครั้งนี้ได้จบไปนะครับมันก็มีแต่คนคาดเดาว่าเฮียบอริสของเราเนี่ยแกคงจะเข็ดกับเหตุการณ์รอบนี้แล้วก็ไม่กล้ากลับขึ้นไปบนอวกาศอีกแล้วเพราะว่าหมอนะครับก็ได้บอกว่าการบาดเจ็บของเฮียแกรอบนี้เนี่ยมันทำให้เฮียแกเนี่ยไม่น่าจะมีคุณสมบัติพอที่จะขึ้นไปเป็นนักบินอวกาศได้นะครับคืออย่าไปซ่าเลยว่างั้นเถอะหากแต่ว่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเมื่อถึงช่วงเวลาต่อมาที่โซเวียตเนี่ยเขาจะส่งยานโซยุสที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เฮียบอริสของเราเนี่ยก็ได้ไปร่วมกับโปรเจกต์ในรอบนี้อีกครั้งครับ คือแบบคงเก็บกดมากกับสองครั้งแรกที่เขาได้พลาดโอกาสในการส่งยานขึ้นไปละมั้ง แล้วเอาจริงๆไอการขึ้นไปกับยานโซยุส ยี่สิบเอ็ด รอบนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นยานที่มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับ ที่ถ้าหากใครอยากฟังต่อเนี่ยก็รบกวนกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปต่อเยอะๆด้วยนะ เพราะแบบถ้าหากมีคนอยากฟังเยอะๆเนี่ยแอดทำตอนสองมาต่อชัวร์ครับ หรือว่าอยากจะเอาเป็นแบบรวมมิตรโปรเจกต์ที่มีการส่งคนขึ้นไปตายบนอวกาศเลยดีไหมก็ขอมาได้นะครับ ขอมาในเม้นต์ด้านล่าง ส่วนสำหรับใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย